จุมกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาทักทายพี่น้อง สักเก้าโมงสิบโมงนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นรถของนายสอนะครับ เดี๋ยวจะ วันนี้จะมารีวิวแหนบหน่อยนะครับ เพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี ทักมาอยากรู้ราคาแหนบนะครับ ว่า เราต้องหาซื้อราคาประมาณไหนแบบไหนนะครับ ก็นี่นะครับของนายสอที่เคยรีวิวไว้ทำ ระบบ ดี ไอ อี ที เก้าห้า ทำเป็นระบบ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ตัวนี้ลูกเตะเดียวนะครับ ก็นายสอนี่ก็มี มีโครงและเครื่องอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็เทเลอร์นี่ก็มีอยู่ คันเดียวนะครับ แต่ชุดหน้านี่มีอยู่สองชุดนะครับ แล้วก็เห็นไปเห็นไปทำชุดเบรกมาใหม่มั่งครับนี่ เดี๋ยวมาดูแหนบกันเลยนะครับ นี่นะครับแหนบเป็นแหนบรถกระบะ ตัวนี้น่าจะเป็นของแคปนะครับ มัน ตัวนี้น่าจะเป็นของ ที เอฟ อาร์ Isuzu ที เอฟ อาร์ หรือเปล่านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มีรองไม้ไว้ด้วยนะครับ ธรรมชาตินะ ก็แหนบนี้น่าจะได้มาในราคา สองพันห้าร้อย นะครับผม ก็ราคา ราคาแหนบนี่ก็ขึ้นอยู่ที่เราจะไปหาซื้อได้นะครับ มันจะมีตั้งแต่ราคา สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นของพวก วีโก้พวก รุ่นใหม่ๆ มันจะแพงนะครับ ก็เป็นเกาถอดของรถกระบะนะครับ หรือหาซื้อตามเซียงกงก็ได้นะครับ ถ้าถูกๆหน่อยก็ ไปหาตามร้านเศษเหล็กที่เขา ชำแหละรถนะครับ มันจะหาได้ถูกนะครับ ก็ความแข็งแล้วก็ความอ่อนก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะเลือกเลยนะครับ ชุดแหนบนี่ ก็ถ้าหลายตัว มันก็แข็งเป็นธรรมดานะครับ แต่อยู่นี่ผมจะ ทำอยู่สักประมาณสักสามตัวนะครับ แบบ นิ่มๆหน่อยนะครับ ระบบโช้คนี่ก็ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ดึงไว้ แล้วก็ อ๋อถ้าเป็นของพวกมิตซูมันจะหนาหน่อยนะครับ ของมิตซูนี่ใส่สักสองตัว แล้วก็ตัวรองสั้นๆสามตัวนี่ก็แข็งแล้วนะครับ ถ้าเป็นของมิตซู มันหนากว่าเพื่อน แล้วก็ยาวกว่าเพื่อนด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้ ตัวนี้ได้มาถูกหน่อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ คู่ละพันแปดหรือเปล่าครับตัวนี้ นี่นะครับ สามตัวนะครับ ตัวนี้นิ่มๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบบรรทุกก็ หนาๆหน่อยแต่หนาเวลาเราขับรถตัวเปล่านี่มันจะ ไม่ค่อยไอเนี่ยนะครับไม่ค่อยยืดหยุ่นดีนะครับ ประมาณนี้นะครับเรื่องราคาแล้วแต่ไป ไปซื้อได้นะครับราคามัน ไม่จำกัดนะครับแล้วแต่ ถ้าของใหม่ เส้นละแต่ก่อนเคยถามตกไปเส้นละ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ถ้าซื้อของใหม่มาประกอบก็หมดหมดหลายบาทอยู่นะครับ อ๋อเดี๋ยวจะถามนายสอหน่อยทำเบรกมาหมดเท่าไหร่นะครับนี่
สี่พัน สี่พันกว่า
รวมรวมค่าช่างหมดแล้วนะครับ
รวมค่าช่าง ค่าอะไร
ค่าอะไรค่าช่างซื้อ
อะไรเดิน อะไรเดินเอง
อะไรเดินเองครับไม่ไม่รวมนะครับแต่รวมค่า ค่าช่างทำเดินระบบเบรกนี่ก็หมดไปสี่พันพอดีป่ะ สี่พันห้าพันเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับเป็น มันเป็นดุม ดุมหน้าของรถกระบะนะครับเพราะว่าตัวนี้ไปซื้อมาตัวห้ารูนะ ไปซื้อห้ารูแล้วก็ไปซื้อเขาเรียกอะไรนะตัว
อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์ ห้าออกหกนะครับมันจะแพงหน่อยสั่งลงกลึงเนาะ ได้นับหรือยังชุดนั้น
นับแล้วรวมกันนั่นแหละ
อ๋อรวมกันแสดงว่าไม่แพงนะครับ รู้สึกยังไงปลอดภัยกว่าเดิมไหมครับนี่
ปลอดภัยกว่าเดิม
ปลอดภัยนะครับเพราะว่าให้นายตัวร้ายขับนะครับนายสอก็ไม่ได้ขับก็ปลอดภัยนายสอนะครับแต่นายตัวร้ายเป็นคนขับก็ คงจะปลอดภัยนายสอนะครับ <laughs> ก็ท่อลงพื้นทั้งสองคันเลยนะครับของนายสอ หางบีจิ๋วทั้งคู่เลยนะครับ ก็มีแต่ประมาณนี้แหละครับเทเลอร์ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหลังจะมารีวิวเทเลอร์ตัวนี้อีกนะครับตัวนี้เป็น เป็นอีกช่างนะครับทำ หลายช่างมากเลยนะครับ เดี๋ยว เราชมคลิปคลิปหลังต่อจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเทเลอร์คันนี้ว่า ทรงนี้เป็นช่างคนไหนเป็นคนทำนะครับเพราะว่า คันนี้เป็นจุดกำเนิดของระบบดิสเบรกหลังเลยนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนู้นก็มิตซูเรานะครับนานๆออกงานทีนะครับ คลิปนี้น่าจะมากันสั้นๆแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ